เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ชื่อเรื่อง ก้าวต่อไปของนักฟุตบอลตัวน้อยจากด่านใน เสียงนกหวีดดังขึ้นท่ามกลางแสงแดดยามเย็น ที่สาดส่องลงมายังสนามหญ้าหน้าโรงเรียนบ้านดอนด่านใน โค้ชอันยืนตะโกนสั่งเด็กๆที่กำลังไล่เตะฟุตบอลกันอย่างมุ่งมั่น ฝุ่นดินลอยขึ้นตามแรงเท้าของพวกเขา บรรยากาศของการซ้อมฟุตบอลเต็มไปด้วยพลัง แม้ว่าจะเป็นเพียงสนามเล็กๆในโรงเรียนบ้านดอนด่านใน แต่ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความฝันของเด็กหลายคน หลังเลิกเรียน เด็กๆจะมารวมตัวกันที่สนาม วิ่งไล่บอล ฝึกส่งบอล และเรียนรู้กลยุทธ์การเล่นจากโค้ช การซ้อมสิ้นสุดลงตอนค่ำ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แต่ไม่มีใครบ่นเหนื่อย เพราะพวกเขารู้ว่าการฝึกฝนในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้า วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กๆตื่นเต้นเมื่อได้ก้าวเข้าสู่สนามหญ้าจริง ที่เวียนนาการ์เด้น รีสอร์ท ลงแข่งขันในรายการ เค เค บี Youth Cup สองพันยี่สิบห้า ยู สิบเอ็ด ณ สนามหญ้าจริงเวียนนาการ์เด้น รีสอร์ทในตัวเมืองนครราชสีมา โดยงานนี้ได้ลงแข่งในชื่อทีม ดี ดี เอ็น เอ พวกเขาสวมเสื้อทีมสีฟ้าขาว ด้านหลังมีชื่อโรงเรียนบ้านดอนด่านใน อยู่ด้านบนเบอร์หรือหมายเลขของแต่ละคน โค้ชคอยกระตุ้นให้เด็กๆมีสมาธิและสนุกกับเกม ทีม ดี ดี เอ็น เอ มีผู้จัดการทีมคือผอ.โต้งวุฒิพงษ์พงษ์ประดิษฐ์ สตาฟโค้ชสองคนคือโค้ชอันกับโค้ชกุ้ง นักเตะในทีม ดี ดี เอ็น เอ ก็มีหนึ่ง เด็กชายธนพัฒน์เจตมาศ สอง เด็กหญิงภูริดาภูมิสันเทีย สาม เด็กหญิงสายรุ้งยองสันเทีย สี่ เด็กชายจิณณพัฒน์แบบขุนทศ ห้า เด็กชายธนดลทรัพย์ปทุมศิลป์ หก เด็กชายชยนัทช่วยประคอง เจ็ด เด็กชายทิติสอนภูมิโคกรัก แปด เด็กชายชัยชาญสายจันทร์ เก้า เด็กชายธนัทไตรยอขัน สิบ เด็กชายสุภกรเสวขุนทศ สิบเอ็ด เด็กชายศักดิ์สอนพวงสันเทีย สิบสอง เด็กชายสรวิทริคำพา สิบสาม เด็กชายชนะชัยกาญจนา สิบสี่ เด็กชายกิติกวินดุลขุนทศ สิบห้า เด็กชายขุนพล การแข่งขันนัดแรก คู่ที่หนึ่งทีม ดี ดี เอ็น เอ พบกับทีม เอส ที เค Academy เกมนี้เต็มไปด้วยความกดดัน แต่ทีม ดี ดี เอ็น เอ เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ทีมชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เด็กๆกระโดดดีใจกันยกใหญ่ นี่คือชัยชนะนัดแรกในการแข่งขันครั้งนี้ การแข่งขันนัดที่สอง คู่ที่เจ็ดทีม ดี ดี เอ็น เอ พบกับทีมเยาวชนปักธงชัย ทีมคู่แข่งแข็งแกร่งและมีประสบการณ์มากกว่า เด็กๆพยายามอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายก็พ่ายไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ความผิดหวังปรากฏบนใบหน้าแต่ฟุตบอลมันเป็นแบบนี้มีแพ้มีชนะ สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้และพัฒนาต่อไป บททดสอบสุดท้าย แม้จะแพ้ในรอบแรก แต่คะแนนสะสมยังทำให้ทีม ดี ดี เอ็น เอ ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย คู่แข่งของพวกเขาคือ ทีมเยาวชนปักธงชัยอีกครั้ง เด็กๆมีโอกาสแก้ตัว เสียงเชียร์ดังขึ้นจากข้างสนาม เกมเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้น ทุกคนพยายามเล่นให้ดีที่สุด พวกเขาไม่กลัวและสู้สุดใจ แต่สุดท้ายก็ไม่อาจต้านทานทีมแกร่งได้ แพ้ไปอีกครั้งศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทีมเยาวชนปักธงชัย คว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครอง ส่วนเด็กๆของทีม ดี ดี เอ็น เอ แม้จะพลาดถ้วยรางวัล แต่พวกเขาได้เรียนรู้มากมายจากการแข่งขัน หลังจากแข่งเสร็จกลับมาที่โรงเรียน โค้ชอันได้ส่งข้อความถึงพี่แอดมินของเพจที่นี่ด่านใน ว่า วันนี้ก็เพิ่งไปแข่งในเมืองมา ที่เวียนนาการ์เด้น รีสอร์ท ชาวด่านในตามไปเชียร์เด็กๆไปให้กำลังใจครู เยอะครับ ผมเสียสละเวลา แรงกายแรงทรัพย์ส่วนตัว บางที ฟังแล้วท้อบ้าง บางโพสต์เห็นมีโพสต์หนึ่งโพสต์ว่า อยากช่วยสนับสนุนช่วย แต่คิดดูอีกทีถ้าเด็กๆได้ไปเล่นอยู่ทีมที่เก่งกว่านี้จะดีกว่า ตอนนี้ ผมก็หาทีมใหม่ให้เด็กๆได้หลายคนแล้วครับ สิ้นเดือนนี้น่าจะได้ไป สองถึงสาม คน โค้ชเข้ามาทัก หลังจากเห็นคลิปเสียงเรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชื่อเรื่อง แสงไฟที่ยังไม่ดับพูดถึงเด็กๆที่ยังซ้อมทุกวัน พี่แอดมิน ส่งข้อความของโค้ชมาให้ฉันตั้งแต่เช้าวันที่ สาม มีนาคม ฉันอ่านแล้วรู้สึกว่าโค้ชกำลังเผชิญกับความรู้สึก เหนื่อยใจปนท้อแท้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความตั้งใจดี ที่อยากช่วยเหลือเด็กๆให้มีโอกาสที่ดีกว่า จากข้อความของโค้ช ฉันมองเห็นถึง ความเสียสละโค้ชทุ่มเททั้งเวลา กำลังกายและทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นและความจริงใจ ความท้อแท้เมื่อเห็นหรือได้ยินความคิดเห็นบางอย่าง ทำให้รู้สึกท้อ หรืออาจรู้สึกว่าไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างที่คาดหวัง ความหวังดีต่อเด็กๆแม้ว่าจะมีความเหนื่อยใจ คุณยังคงมุ่งมั่นหาทางออกที่ดีที่สุดให้เด็กๆได้พัฒนาไปในที่ที่เหมาะสมกว่า ความกังวลอาจมีความคิดวนเวียนว่าสิ่งที่ทำอยู่ดีพอหรือยัง หรือควรทำอย่างไรต่อไปให้ดีกว่านี้ ฉันก็อยากจะบอกโค้ชอัน โค้ชกุ้ง และทุกๆคนว่า มองย้อนถึงเหตุผลที่เริ่มต้นทำสิ่งนี้ สิ่งที่คุณทำมีคุณค่า แม้บางครั้งอาจไม่ได้รับคำชื่นชมเสมอไป แต่การเปลี่ยนแปลงที่คุณสร้างให้เด็กๆมีผลกระทบในระยะยาว โฟกัสที่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ การที่เด็กๆจะได้ไปอยู่ทีมที่ดีกว่า แสดงว่าคุณมีส่วนช่วยให้พวกเขาเติบโต ถือเป็นความสำเร็จที่ควรภูมิใจ แม้ว่าคุณจะรู้สึกท้อบ้างเป็นบางครั้ง แต่งานที่คุณทำมีความหมายมาก อย่าลืมให้กำลังใจโค้ช เด็กๆ และทีมงานทุกคนด้วย บางเรื่องในอดีตเราอาจจะทำไม่ได้ แต่อย่าเพิ่งให้ความทรงจำเหล่านั้นมาบั่นทอน ลองทำอีกครั้งดูก่อนได้ไม่ได้ค่อยมาว่ากัน การฝึกซ้อม ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง มากพอ ผลลัพธ์ที่ตามมา มันคือการพัฒนาและเติบโตขึ้นแน่นอน ช่วงแรกๆของการสร้างทีม พบทั้งความสำเร็จ ความผิดหวัง แต่เมื่อไปดูเด็กๆซ้อมที่สนามโรงเรียนบ้านดอนด่านใน เห็นความมุ่งมั่นทุ่มเทของโค้ช ฉันก็รู้สึกอิจฉาเด็กๆที่กำลังวิ่งอยู่ในสนาม สมัยฉันเรียนที่นี่โรงเรียนบ้านดอนด่านใน อยากเล่นฟุตบอล อยากลงแข่งในกีฬาสี แต่ถูกรุ่นพี่ ถูกเพื่อนกันไว้ไม่ให้ลงแข่ง ให้คนที่เก่งกว่าลงแข่ง ที่มาจะได้ชนะ ตอนนี้มาเห็นโค้ชพาเด็กๆซ้อม พาไปแข่ง ฉันคิดว่าน่าจะเกิดช้ากว่านี้ จะได้มีโอกาสไปแข่งแบบเด็กๆในทีมบ้าง เห็นพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อนๆตามไปเชียร์เด็กๆที่ไปแข่ง ฉันก็อยากช่วยหาสปอนเซอร์มาช่วยสนับสนุนเด็กๆทีมบ้านเราเหมือนกัน แต่เห็นข้อความที่โค้ชคุยกับพี่แอดมินเพจที่นี่ด่านใน ที่ว่าจะช่วยหาผู้สนับสนุน โค้ชตอบว่า ไม่เป็นไรครับ ไม่รู้ว่าโค้ชเจอความกดดันหรือเปล่า เมื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุน ท่านก็หวังให้ทีมต้องชนะ แต่กีฬามีทั้งแพ้ทั้งชนะ เดี๋ยวจะไปกดดันโค้ชกับเด็กๆมากเกินไปมั้ง ฉันคิดถึงโอกาสของเด็กๆมากกว่า ไม่ได้ต้องการให้ขึ้นป้ายผู้สนับสนุนข้างสนาม แค่อยากให้เด็กบ้านเราได้เล่น ได้แข่ง แค่ได้เห็นแววตาแห่งความมุ่งมั่นของเด็กๆ มันมีพลังจริงๆ จุดสำคัญอีกอย่าง คือ ทีมของเรามีนักฟุตบอลหญิงสองคนที่น่าจับตา คือ เด็กหญิงภูริดาภูมิสันเทีย และเด็กหญิงสายรุ้งยองสันเทีย ทั้งสองคนลงแข่งฟุตบอลและเล่นอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง สกัดบอล มีความมุ่งมั่นในเกม เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสามารถทัศนคติ และโอกาสในการพัฒนา ทั้งสองเด็กหญิงสามารถเล่นเต็มที่ แสดงว่าเธอมีความแข็งแกร่ง ความเร็วและความอึด ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญในฟุตบอล สามารถเข้าสกัดบอลและเข้าปะทะอย่างจริงจัง แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเข้าใจเกม ไม่ได้กลัวการปะทะเหมือนที่บางคนอาจมองว่า เด็กผู้หญิงมักจะระวังตัวมากกว่า ซึ่งทางโค้ชได้ฝึกฝนสร้างความแข็งแรงของร่างกาย เพื่อให้สามารถรับมือกับแรงปะทะจากคู่แข่งได้ดีขึ้น การที่เด็กทั้งสองคนเล่นเต็มที่ บ่งบอกถึงความมุ่งมั่น ความมั่นใจและความรักในฟุตบอล ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการพัฒนาเป็นนักเตะที่ดีต่อไป ในช่วงที่แข่งฟุตบอล เจ็ด คน ด่านในคัพเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ทีม พี เอส Soccer Academy มีนักฟุตบอลแฝดหญิง ลงสนามแข่งพาทีมคว้ารองแชมป์ด่านในคัพ และไปแข่งอีกหลายสนาม บ้านเราก็มีสองนักฟุตบอลหญิงคนเก่ง สายรุ้งและภูริดา ที่โค้ชจะฝึกฝนให้เก่งพร้อมกับนักฟุตบอลชาย ต่อไป เสียงนกหวีดของโค้ชอันดังขึ้นอีกครั้ง สนามโรงเรียนบ้านดอนด่านใน ยังคงเต็มไปด้วยเสียงลูกฟุตบอลกระทบเท้า ความฝันของนักฟุตบอลตัวน้อยยังคงดำเนินต่อไป จากเรื่องราวของทีมฟุตบอลเด็กน้อยจากด่านใน เราได้ข้อคิดได้ ห้า ประการ ดังนี้ หนึ่ง ความมุ่งมั่นและความเสียสละ ดอกจันโค้ชอันและทีมงาน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ในการพัฒนาเด็กๆ โดยทุ่มเททั้งเวลา แรงกายและทุนทรัพย์ส่วนตัว การเสียสละเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความปรารถนาดี ที่ต้องการมอบโอกาสให้เด็กๆ ได้เติบโตและพัฒนาศักยภาพของตนเอง สอง ความสำคัญของการให้กำลังใจ แม้จะเผชิญกับความท้อแท้และอุปสรรค โค้ชอันยังคงมุ่งมั่นที่จะผลักดันเด็กๆให้ไปสู่จุดหมาย การให้กำลังใจซึ่งกันแอละกัน ทั้งจากโค้ช ผู้ปกครองและคนรอบข้าง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ทุกคนก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ สาม การเรียนรู้จากความผิดพลาด การแข่งขันกีฬาไม่ได้มีแต่ชัยชนะ แต่ยังมีความพ่ายแพ้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ทีม ดี ดี เอ็น เอ ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในการแข่งขัน และนำไปพัฒนาปรับปรุงตนเองให้ดียิ่งขึ้น สี่ โอกาสและความเท่าเทียม เรื่องราวนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมอบโอกาสให้เด็กทุกคน โดยไม่จำกัดเพศหรือความสามารถ การที่ทีมมีนักฟุตบอลหญิงสองคนที่โดดเด่น แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถที่เท่าเทียมกันของเด็กหญิงและเด็กชาย ห้า พลังแห่งความฝัน แม้จะเป็นเพียงทีมเล็กๆจากโรงเรียนในชนบท แต่เด็กๆทุกคนมีความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ความฝันเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้พวกเขาฝึกซ้อมอย่างหนัก และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ที่มา หนุ่มกบ เค โอ โอ เค เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สอง ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สองได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า